อู้ มาแล้วครับ แม่ง ทีเด็ดป๋าเหลาครับ เป็นไหน เป็นไหน นี่ เปิด 12 ล้อคันนี้ไหมพี่น้อง อย่าจัดหนู อย่ามาใกล้ลูก อย่ามาใกล้ เปิดวะ สุดจัดเลย FC สวัสดีครับ นี่ครับ มาไกล อู้ ยาวแฮงเนาะรถเจ้าเนาะ นี่ครับ โอ้ ป๋าเหลาสั่งมาหมาดๆ เลยครับคันนี้ อู้ กระทรวงกระซีใหญ่มาก ช่วงล่างสองเพลานะครับคันนี้ สองเพลา ไม่มีสโลว์นะครับนะ เกียร์เป็นเกียร์ EH 700 เกียร์แท้เลยครับ โอ้ สวยดีครับ คันหน้าใหญ่ครับ เบรกทิฟฟี่นะครับคันนี้ อู้ คัสซีสวยมากครับ เหล็ก ป๊าด เหล็กอย่างหนาเลย FC เอ้ย ดูอะ หนา ใหญ่ บึกบึนครับ สองเพลา โอ้ ป๊าด กระบอกไหมพี่น้อง กระบอกใหญ่โพดเนาะ เหมาะสำหรับขึ้นแมคโครมากครับคันนี้ อู้ เหล็กไหม เหล็กหน้า ถ้าไม่หน้า 7 ก็หน้า 8 นะ FC ดูอะ เหล็กใหญ่มากครับ ป๊าด นี่ครับ เบรกทิฟฟี่ครับคันนี้ เครื่อง EH 700 พาวเวอร์ ครบเลย โอ้ แจ๋วครับ แจ๋ว ใครได้ไปนี่คุ้มครับ หม้อนมหม้อน้ำยังโอเคอยู่ครับ ดูดี มาใหม่นะครับคันนี้ ป๋าเหลาสั่งเข้ามาสองเพลานะครับ เป็นสองเพลาคันนี้ นี่ สองเพลานิสสันนะครับ โอ้ สองเพลาใหญ่ด้วย แหม่ มาตรฐานครับ มาตรฐานมาก เข้าท่าอยู่พี่น้องเอ้ย ยางก็แตกไปเลยครับ ยาง นี่ครับ โอ้ มากับ S 700 คันนี้อยู่ที่อุบลนะครับ ป๊าด กระส้นไหม ต่ำเลยวะ มาตรฐานครับ มาตรฐาน S 700 เขาหล่อๆ เลยครับ ท่อไอเสียไม่มีนะครับ ท่อไอเสียไม่มี อันนี้เป็นช่วงยาวนะครับ ไม่ได้ย่น ไม่ได้ย่นช่วง ครับนะ นี่ ไม่ได้ย่นช่วง สุดจัดครับ ไปแล้ว บ่ต้องเอาดอกเงินซื้ออย่างเดียว สั่งมาแล้ว ฮะ รถนะ ฮะ ก็รถเขาซื้อมาว่ะ ได้เลย เถ้าแก่ใหญ่เขาแล้วเนาะ นี่ครับ โอ้ สุดจัดครับพี่น้อง แหม สวยครับ ผมชอบช่วงล่างมากครับ ช่วงล่างเป็นสองเพลาใหญ่ครับ สองเพลาใหญ่กระบะ อู้ แน่นหนาจริงกระบะ มาตรฐานเลยครับ เออ วะ เออ
ลืมๆ อ่ะ นั่น อันนี้พูดอยู่ก็ เอาดาบที่มันโดดลงได้ก็จำพวกกอง
เออ เกียร์มันจะน้อยบ่
เอาดาบลง
มันสองเพลา เอาแบตมาใส่ดิ บอกหมดเอาแบตมาด้วย กับกุญแจ แบตมันเบิด มันมีมาอยู่แต่มันบ่มีไฟ นี่
แต่ว่าเขาปาเอา
บ่ ไงเหรอ เบรกทิฟฟี่เนาะ อันนี้มันครบเครื่องดีครับ เบรกทิฟฟี่สองเพลานะครับนะ เบรกทิฟฟี่สองเพลา เครื่องก็มีปั๊มลมอะไรด้วย หางมาตรฐานเลยครับนี่ สวยเลยครับ สองเพลา ใหญ่มากครับ ถือว่าโอเคนะ โอเคนะ ใครเอาไปใช้งานคุ้มเลยครับ เดี๋ยวจะดูลองฟังเสียงดูครับว่าเครื่องสวยไหม เอา เดี๋ยวจะเข้าสู่พิธีการเอาลงครับ เออ เขาฮัดโซ่มาเส้นเดียวนึง เขาคือมาได้ปะ อันหมู่เจ้าของฮัดสามสี่เส้น ไฟท้ายเพิ่นเด้อ ไปไป อีกจะหน่อย ถอยตัวลงเลยบ่ เฮ็ดจั่งใดเทอร์โบคือฮ้อนดีเลยวะ มีสูตรบ่ เดี๋ยว อีหยังมันหย่อนลงได้
ดินมันเป็นดินอันนี้
โอ้
น้อยน้อย โอ้
โอ้ มันหย่อนลงได้ตัวนี้ นี่ เป็นไหน เป็นไหน มันดีจังซี่ตัวนี้ โอ้ย ขายบ่วะ ซื้อถุงลมบ่วะ โอ้
อะไรจังนั้นเนี่ย
เบิดแล้ว
โอ้โห ว่าเอาตัวมาพี่น้อง
ถอยตัวลงเลยนะ
เอาถอยลงตัวสูงนี่กันไปว่ะ
แกะแม่ลูกพี่ เอาโซ่ออกเอา โอ้โห ผู้ใดสิขับลงเนาะประธานนี่ ไปดมขับลงนะ
ที่ได้ขับอยู่
ฮะ
แล่นได้อยู่
ขับได้อยู่ด้วยเหรอ โอ้ บาปแก
โอนเลย
ป้าว่า กูเอง กูเอง กูว่า กูเอง โอ้ย เฮ้ย ส้น ส้น
โอ้ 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 เป็นคนนี่มันไปหาไป ผู้ไปซื้อยาง ผู้มีเงินเนี่ย ผู้ไปซื้อยาง วันอาทิตย์ ผู้ไปซื้อยาง โอ้ย มันบ่ฮอดดอก
โอ้
ตีมันเครื่องคู่นึงมันจะไปฮอดบ่
เดี๋ยวจะลองติด
จะเอาไม้รองล้อออก โอ้ ไม้ออกแล้วนะคะ จะค่อยๆถอยลงนะคะ โอ้โอ้โอ้ อีกนิดเดียว แม่นบ่ล่ะ อีกนิดเดียวอ่ะ โอ้ย <laughs> อย่ามันตกหน้า ดันไว้ ว้าว ติดนะคะ
ที่ตุ้มบ่ เรื่องนาวเลยวะ
เอาจังใดบัดนี้มันติด มันติดไอ้ตรงนั้นอะ นั่นน่ะมันค้ำไอ้ถ่ายอยู่ โอ้
ไปละ ไปมาไปมา ไปได้มันทำแล้ว
ไม่ขึ้น ติด เฮ้ย
งอเลยว่ะ ไป ลองไป นี่เหรอ งอเลย
โอ้
เอาไม่ด้วยก่อน
เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ อันนั้นอ่ะ
ขั้นสูง งอ
เนี่ยน่ะ
มันติด
มันติดตรงเนี้ย
มันยาวพูด พอแปลงคือมันยาวพูด
นั่นน่ะ
อ๋อมันถึงนี่นะครับ
คือกระทรวงมัน
ติดตรงนี้ เอา ใหม่ห้องหล่อนะคะ
หาก่อนว่าจะรถเขาแล่นออกได้นะ
ลุงเอาขวานใหญ่น้ำรถก่อน
เอาก็ได้เอาแป้นห้องก่อนก่อนแย่งกันลูกอ่ะ เอาแป้นห้องเราก่อนเอาก่อน
ไม่หมูแล้วนะคะ งานนี้ไม่หมูแล้ว เอาไม้แป้นห้องนะคะ รถออกได้นะคะ รถเทรลเลอร์ออกได้ แต่ว่า <laughs> ติดบัดนี้ คันนี้ติด
เอาไม่เปลี่ยน เอาหมอนไปเขาก็ เบรกทิฟฟี่เบรกทิฟฟี่
อืม <coughs> โอ้ ฮึบ โอ้ <laughs> ไปแล้วนะคะ
เอาไม่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ